ช็อตทุกเดือนเลย ไม่มีเดือนไหนไม่ช็อต เพราะว่าอัวไม่ได้เดือดร้อน หรือดวงอาทิตย์มันใกล้โลกเข้าทุกวันทุกวันเนี่ย
Wow.
ขอให้มีไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว แต่ปีกใจก็ร้อน เงินผมก็ร้อนด้วย ร้อน เช่าก็เช่า ไม่เช่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอัวไม่ได้เดือดร้อน
เออ รถถ้าเราเอาไปตรวจสภาพที่ขนส่งเนี่ยคือเขาดูแค่เลขใช่ไหม จะไปโอนเราจะไปโอนชื่อเป็นพี่ก๊อฟเนี่ยเขาดูแค่เลขใช่ไหม
ตรวจตรงนี้ไง ตรงไอ้ตุ้ยตลอตรงนี้เขาก็ตรวจ
สามอาทิตย์
ละเพราะว่า
ไปเขาบอกว่าไปขนส่งแค่ไม่กี่บาทก็วันเดียว แต่ที่เขาแพงนะแล้วสามอาทิตย์เขาแนะนำเองอ่ะ
อ๋อ
ตอนแรกเขาจะไปที่เขาแหละก็มาถามเขาว่า
เขาก็ขูดเลขเครื่องเลขตัวถังแล้วก็ตรวจสภาพ อย่างนี้มันก็ผ่านอยู่แล้ว มันรถไม่ได้แต่แปลงสภาพไม่ได้แต่งอะไรมากมาย
แต่ว่าเวลาเบามันดับอะเด็กไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไร ขอให้มีไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว แต่ปีกขอให้มีได้ กระจก บังโซ่ เบาดับไม่ได้เกี่ยว เพราะว่ามันสตาร์ทติดขี่ได้อยู่
ไม่มีเวลาว่าจะไปให้ดูก็ไม่มีไม่มีเลย
แต่อากาศมันร้อนมากอะพี่ หรือดวงอาทิตย์มันใกล้โลกเข้าทุกวันทุกวันเนี่ย
ประเทศชาติแม่งร้อนหมดแล้วประเทศชาติอะ
ล่ะ ร้อน
ร้อนเป็นไฟ
ใจก็ร้อน เงินผมก็ร้อนด้วย ร้อนทุกอย่างเลยหาม
ร้อนทุกคนแหละพี่ว่า เรื่องเงินอะ
<laughs> เงินผมก็ร้อน ช็อตทุกเดือนเลย ไม่มีเดือนไหนไม่ช็อต ก็เพราะอากาศมันร้อนนี่แหละ มันก็เลยช็อต การค้าการขายช็อตหมด
เออ
ไม่เหลือซาก
เงินค้าขายนี่ต้องเอาเงินผัว
เอาเขามาส่งเป๊ปซี่พี่เหรอเนี่ย
ต้องเอาเงินผัวมาใช้ทุกเดือนเลยพี่ก๊อฟอ่ะ
อืม ดีแล้ว ดีแล้ว
เอาเงินเดือนเขามาใช้ทุกเดือนเลยเขาเดือนละสองหมื่นแล้วก็เอามาใช้หมุนในร้านทุกเดือนเลยอ่ะ
นั่นแหละเขาเรียกว่าเงินสำรอง
ตาย
ใช้หมุนระหว่างทำกำไร
อะไรกับภาษี